เราอาจรู้อายุจริง แต่อายุผิวของเราล่ะ จริงๆ แล้วเป็นเท่าไหร่ มา มาทายอายุผิวกัน
ก็ต้อง ยี่สิบสี่ป่ะคะเท่าอายุจริงหนูนั่นแหละ
อืมสามสิบแปดสี่สิบสองแล้วกันค่ะ
ไม่รู้อ่ะพี่สามสี่สามห้ามั้งครับ
อยากรู้อายุผิวและปัญหาผิว ต้องเครื่อง F A C E S ใหม่ นวัตกรรมจากเกาหลี ไป ไปตรวจกัน
โหช็อกเลยค่ะพี่ หนูนะ ผิวแห้งแล้วก็มีแนวโน้มเกิดสิวด้วย แบบนี้นะ ต้องเปลี่ยนสกินแคร์ให้ตรงจุดแล้วแหละ
ดีใจมากเลยค่ะ ที่อายุผิวน้อยกว่าอายุจริง ไม่เสียแรงที่ดูแลผิวอย่างดี แต่มีปัญหาฝ้าที่เรามองไม่เห็นนิดนึงค่ะ
เพิ่งรู้แล้วเนี่ยผมเป็นคนหน้ามันเพราะขาดความชุ่มชื้นรูขุมขนก็กว้างแบบนี้ผมต้องทำยังไงต่อดีครับ
F A C E S ใหม่ วิเคราะห์ผิวครอบคลุมถึง สิบสอง ปัญหาผิว พร้อมมีผู้เชี่ยวชาญมาแนะนำผลิตภัณฑ์ ดูแลผิวได้อย่างตรงจุดที่ Health and Beauty Check
แล้วมาตรวจสุขภาพผิวกันนะคะ